มาน้องมาเลย
มันหลบวะมาฟอร์มตึงไง
โป้งฟอร์มตึงเอ้ย นี่ไงฟอร์มตึง มันด่าเราว่าฟอร์มตึงเราไม่ยอม ปึ๊บวันนี้เรามาโชว์เทพทู
สวยตัดตัดตัด
เฮ้ยสวยเจอไม้แบบ เจอไม้คิกงงๆ
ไม่ตายพี่โดนเม็ด
เจอไม้คิกงงๆ
โอ้โห
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมไอเด็กดนคนดีมีคนเดียวนะครับคนดูซึ่งช่วงนี้ที่ผมหายไปนานนะครับคอมผมนะครับไวรัสแดกนะครับผมไปโหลดอะไรเล่นมาแล้วนะครับผมไม่รู้นะครับดูหนังโป๊อะไรบ้างหรือเปล่าซึ่งพอไวรัสแดกเนี่ยมันก็ต้องแบบกอบกู้ข้อมูลอะไรมาใหม่เลยนะครับทุกคนเออตามนั้นแหละผมต้องโหลดโปรแกรมตัดต่อใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับทุกคนซึ่งแบบโอ้โหโอละเวงมากปวดหัวมากนะครับแต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วนะครับก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้รับงานจ้างรีวิวประเทศนะครับเออก็เนี่ยแต่หลังจากเนี้ยผมจะรับแล้วนะครับเพราะว่าตอนแรกอะปัญหาผมเยอะเว้ยนี่อันนี้คือกิจกรรมแบบไปโรงเรียนนะนี่โรงเรียนผมนำอันดับหนึ่งประเทศไทยนะเออก็ผมชิวโรงเรียนผมมันมีแต่ไม้โกงๆเนี่ยผมตีแม่งหมดอะ ตีแม่งหมดอะดูดิ ถีบแม่งด้วยโอ้โหไอ้นี่รวยแล้วเนี่ยตีแม่งหมดอะ ผมม้วนโป้งนี่ไงตายหมดตายเอาให้หมดตายเอาให้หมด
ใจเย็นไง
ไม้นี่มันคีร้อยนะเผื่อใครไม่รู้ โอ้โหมึงเข็นรถ เออ เอออุ้ยอุ้ยมันมามันมาหลบปุ๊บ สวนเติ้งหงายหัวผมถอยก่อนนะครับไปเล่นใกล้ๆเพื่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าเราตายตรงนี้ไม่มีใครชุบนะครับ ขออนุญาตแบบขับร้อยยี่สิบห้าทรงเชงเลยแล้วกันไอ้เจ้านี่มองตีนแม่งก็ว่ามองหน้าก็ไม่ได้มันจะฆ่าผมมะเมื่อกี้ ถ้ามันตีผมนั่นไง ผมกำลังจะพูดนะถ้ามันตีผมแล้วผมลุกไปผมเอามีด เฮ้ยผมหลบได้นี่เป็นไงโอ้ reflex ช่วงนี้ไวนะครับผม เราจะเล่นไม้นะครับเพราะว่าเล่นมีดหลายคลิปแล้วคนดูแบบไม่อนิโมเลยเดี๋ยวนี้แม่งฝีมือตกนะครับไม่ค่อยได้ซ้อม training นะครับผม อึ๊บ อึ๊บแทงมาหลบปุ๊บเปิ้งสวนนี่ไงเข้าหัวทีเดียวนะครับผมเขาเรียกว่าตีแบบเออกวาดลานวัดนะครับนี่ตีแบบแกว่งแบบ เบาะข้างๆมีคนนั่งเอ้ย โอ้โหเรียบร้อยกูตายเลย นี่ไงเอา เอามาต่อยแม่งเลยเอามาต่อยแม่งเลย มาเล่นเซิร์ฟนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนด่าเรานะครับผม เพราะว่าเขาไม่รู้จักเรานะครับเราไม่ดัง <laughs> พอนะครับผมนี่อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มีคนร้องเพลงน่ะ Why you so cold Leave me alone ไอ้นี่จะตายแล้วนิดเดียว
โมยโมยโมยดิ
เฮ้ยผมหลบ ผมแทงมันแป๊บเดียวนั้นเนี่ย ผมแทงจ้วงอุ้ยมันแรงจริงหรือเปล่าเนี่ยสวยแรงจริงเว้ยเฮ้ย กำลังจะบอกว่าแรงปลอมเลย นี่ไงมีจ้วง มีจ้วง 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 มีจ้วงจ้วงตายกระบี่กระบองเขาต้องชิดจ้วงแทงไว้น้องเดี๋ยวเราชุบเพื่อนก่อนนะครับคนดู
ชุบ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 
สวย
ชุบชุบชุบอีกชุบอีกอย่าชุบติดกับแพง
โอ้โห โอ้โห เอ๊บจ้วง มันจะฆ่าเรา จ้วง อุ้ยจิ้มไม่โดน อุ้ย นี่ไง เอ้ยเพื่อนระวังหน่อย นี่ไงโอ้ยมีดเราอย่างแรงเลย จ้วง จ้วงตายเออโหยมีดอย่างแรงเลยเว้ยเฮ้ยเราชอบอ่ะมีดเนี่ยเลสเปกมีดตัวเองว่ะแม่ง
ไอ้เหี้ยชุบไม่ติดป่วย
เข้าแมงกูยิงให้
เอ้า ชุบไม่ติดก็ใจเย็นๆดิเพื่อน
พี่ชายครบหน่อยครับ
ใจเย็นๆสิเพื่อนค่อยๆเล่นค่อยๆชุบค่อยๆพูดค่อยๆจา
ชุบไปชุบไปชุบไป
เราใจร้อนอ่ะมันจะไม่ดีนะเว้ยเพื่อนเราเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเรานะครับผมไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายสักทีวะล้อเล่นนะครับผมน้องๆอย่าพูดตามนะครับ เอาแต่คำพูดดีๆไปนะครับเพราะช่องพี่มันไม่พูดคำหยาบอยู่แล้วนะครับน้องๆปึ๊บจ้วงจ้วงแทง จ้วง ตาย นี่ไงมือปืนไร้น้ำอุ้ย ฮัลโหล my friend my name is ดนเว้ย ไอ้นี่มันจะทำเพื่อนกู
อะไรผมรอรีอยู่ เป็นหมอ
ทำอะไรพี่ชับกูทำอะไรพี่ชับกูมึงมึงจะมาฟอร์มไอไอไอโดนไอโดนเลบานอนไหมเนี่ยไอไอโดนเอากูจะไอโดน
อุ้ยมีคนรู้จักเราแล้ว
ผมชุบไม่ต่ำกว่าร้อยคน
เฮ้ยไอโดนเลบานอนเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยมึงเอามันนี้เอามันนี้ไอโดนเนี่ยไอโดนเนี่ย
นี่ไง มึง
แล้วจุบแล้ว
ไอ้เหี้ยกู วิ่งมาอีโมแม่งเลย
ใช่ป่ะใช่ไอโดนป่ะกูรอดูชื่อมันอยู่นะ
เทพถูกนี่หว่า
เย้
อ๋อตายเสย
โอ้ยกูตาย
ไม้แม่งบังนี่ยังมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เดี๋ยวเรามาเล่นกันที่หน้าโรงเรียนต่อก็คือคลิปเนี้ยทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นผมขยับไปไหนเลยนะครับเพราะว่าอยู่หน้าโรงเรียนน่ะมันมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย ว่าโรงเรียนอื่นน่ะมันมาบุกโรงเรียนเราเห็นปะคือคะแนนโรงเรียนเรามันนำเว้ยแล้วมันทำให้โรงเรียนอื่นอ่ะมันอยากมาบุกโรงเรียนเราใช่ไหมเออมันก็อยากมากระทืบเราไง เพราะว่ายิ่งใครคะแนนเยอะคนนั้นก็จะน่าจะได้ของทั้งโรงเรียนมั้งน่าจะน่าจะนะไม่แน่ไม่นอนนะ อันนี้แบบเอาเอาชัวร์เอาอะไรไม่ได้นะ อุ้ยเชี่ยจิ้มโดนนักศึกษา นี่ไงอนิเมะแม่งเลย ขออนุญาตโชว์ไม้เลยนะครับผม เฮ้ย
โดน
ว่าไง เรียกกูทำไมฮะไอ้เจ๊
ตายวะ
โดนเดินมา
เกิด
เรียกกู
ฮะอะไร
จะตาย
ทำไมเรียกกูทำไมฮะมึงเรียกกูทำไม
มาอุ้ย อุ้ย อุ้ย
มึงเรียกกูทำไมกูตีตายแม่งเลย เฮ้ย อุ้ยไม่น่าตีเลย โป้งเข้าหัวมันอะ โป้งเข้าหัวมันอะ
เจ้าล้มสูงพี่เจ้า
อุ้ย โดนแก๊งพวกแบบ ไอ้เหี้ยจะพูดว่าแก๊งคนจนเดี๋ยวมีดราม่าไอ้สัตว์แก๊งพวกไม้เบสแจกโอ้ยไม้เบสแจกไอ้เหี้ย เฮ้ยน้อง
โอ้ย
ไม้เบสแจกแม่งทำพิษว่ะ
ไปพี่ไป
ขอบคุณครับเพื่อนเพื่อนลิง อุ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนกูตาย ไอ้เหี้ยนี่แหละที่มันตีกูรอบเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอแก้ มีงานผูกต้องมีงานแก้มึงกับกูอะอะ ไอ้เหี้ย กูลืมไป มันผูกเงื่อนไอ้นี่ ไอ้เหี้ยมันผูกเงื่อนหัวโล้นชนกันเมื่อกี้โอ้โหกูแก้ไม่ได้ว่ะ โอ้ยเพื่อนตายเต็มเลยอ่ะอยากชุบเพื่อนจัง ชุบลำลำชุบลำลำ ลำลำชุบชุบโอ้ตายจะโดนลำ
มีเพื่อนอิน เพื่อนกูเพื่อนมึงเนี่ย ร้อยเจ็ดห้า กูกำลังไปช่วยร้อยเจ็ดห้ากูกำลังไปช่วย
กินแล้วเนี่ยกูจะไปเล่นตัวผู้ชายละ
เฮ้ยกูโดนมิซากุระปาดโอ้เกือบตาย
ตายเป็ด
เฮ้ยไอ้ร้อยเจ็ดห้ามาเล่นดีกูโดนซากุระเล่นอยู่
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ที่โดนไอ้ที่โดนไม่ไหวกูที่มันกินไม่ได้คนจะปล่อยดีกว่าโอ้พี่แม่งแรงพี่แม่งแรงพี่แม่งแรง
ชุบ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 เลยชุบเลย
กูตัดให้กูตัดให้กูตัด
ยิงให้
เออสวยครับ
ให้
เฮ้ยกูโหดจัดเอาเอา กูเอ้ยมึงแย่งกูทำไมวะไอ้เหี้ย
ฟอร์มเหรอพี่โดนพี่โดนพี่อย่าฟอร์มดิพี่พี่อย่ามาฟอร์มดิ
ไม่ฟอร์ม
ตายเหี้ยนี่
กูตัดให้กูตัดให้
ไม่ฟอร์มน้องโอ้ยเหี้ยมันแบบลุมกูอย่างเยอะเลย
เอามัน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 เออโดนโดนโดนมันไม่ไหวหรอกถ้าถ้ามันโดนหน้าหลังอะมันวิ่งหนี
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันกระโดดตรงนี้กระโดด
มาน้องมาเลย
ฟอร์มตึงไง
โป้งฟอร์มตึงเอ้ย นี่ไงฟอร์มตึง มันด่าเราว่าฟอร์มตึงเราไม่ยอม ปึ๊บวันนี้เรามาโชว์เทพทู
สวยตัดตัดตัด
เฮ้ยสวยเจอไม้แบบ เจอไม้คิกงงๆ
ไม่ตายพี่โดนพี่
เจอไม้คิกงงๆเจอไม้คิกงงๆ
โอ้โห พี่โดน
บินชุบบินชุบ
จริงก็แล้วจริงโดนพี่โดน
ขออนุญาตเม้มน้อง ขออนุญาตเม้ม ขออนุญาตเม้ม
ตาย
ไอ้นี่มึงใครเนี่ยมึง นี่ไง
ไอ้แก่ไอ้แก่ไอ้แก่เว้ยเฮ้ยน้องไปขอเอาไอ้แก่ก่อน
โอ้ วันนี้กูเป็นอะไรกับไม้เบสธรรมดาวะเฮียแม่ง จะว่าไม้เบสคนจนไม่ได้เฮียมันตีเราตายเหมือนกันนี่ท่ะ
กูกินแล้ว
เดี๋ยวเป็นดราม่าอีก
คิวกูไม่ตายเลย
เฮ้ยเสียงใครเป็นไรอ่ะ ขออนุญาตลำขออนุญาตแอคขออนุญาตโชว์ตึง ตายอีกตัวหนึ่งไป ไอ้เหี้ยนี่ชอบด่ากูแอคโชว์รวยไอ้แก่ไอ้แก่นี่ชอบด่ากูแอคโชว์รวย
แล้วกูปลุกปีศาจไงผมปลุกปีศาจปะเนี่ย
โอ้โหเพื่อนแม่งชอบขัดไอ้เหี้ย รอมากดชุบปึ๊บปากเรียบร้อยอนิเมะสวยโดนโอ้โห เหมือนจับวางอ่ะ อันนี้โรงเรียนกูเปล่าเนี่ยชุดแม่งขาวๆไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูแม่ง support จัดอ่ะ
นี่ไง
มาไหมน้อง
ชุบเองไปเล่นเลยกูเล่นเองกูเล่นชุบเองชุบเอง
ชุบแล้ว
กูแคนละ
นี่โรงเรียนเราปะเนี่ยชุดขาวๆอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อโทษทีกวนอนิเมะไปละ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยมึงไม่รู้กูจะไปรู้ไหมล่ะ โอ้ยพี่แว่น
ตื่นแต่แม่โทรไม่ลืม
ไปแล้วเด้อ
จ้วงจ้วง จ้วงมากเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อน
โอ้พี่ยายพี่ยายพี่ยายใจเย็น
ไอ้เหี้ยนี่ชอบด่ากูเทพทูนะ
จริง จริง
นี่ไงจริงจริงจังเลย แหมแหมมีซากุระด้วยวะไอ้เฮียอยากเจอจังเลยมีซากุระเนี่ย นี่ไงเฮียโดนเน็ตโง่ๆไอ้สัตว์
นี่ไงล่ะบลูทูธ
มันเป็นไปได้ไงวะไอ้สัตว์ โอเค โรงเรียนเราชนะแล้วนะครับทุกคนไปแยกย้ายนอน